เอ เอ ซี ชีน่าอุชิตับ เอ เอ ซี ชีน่าอุชิตับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับ ช่อง YouTube ที่พูดรอเรือรอลิงชัดที่สุดในโลกครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อุ๊ชิตับ Channel ก็จะออกเดินทางแต่เช้ามืดครับ เพื่อที่จะไปบ่อตกปลา เพื่อที่จะไป test เหยื่อที่ผมหมักไว้เป็นเหยื่อพันปีครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็นเหยื่อพันปีครับสำหรับตกปลาเกล็ดครับ ก็วันนี้จะไป test เหยื่อบอเหมาสองร้อยห้าสิบบาท มาดูว่าจะได้ตัวไหมพี่น้อง มาดูว่าเหยื่อปลาจะเข้าไหม ก็ ผมจะศึกษาเรื่องเหยื่อครับ แล้วก็จะพัฒนาเหยื่อตกปลาผมไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามันประสบความสำเร็จ ผมก็จะมีโครงการที่จะคิดค้นเพื่อที่จะมาวางขายในท้องตลาด ให้กลุ่มนักตกปลาได้ ลิ้มลองได้ชิมกัน วันนี้ผมจะไปบ่อตกปลาอยู่ที่บางปูครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ่อแล้วกันครับ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้จะหมูหรือจะจ่าครับ ติดตามชมไปกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดตะปุตะปือให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู โอเคครับพี่น้องวันนี้ผมมาถึงบ่อตกปลานาเกตแล้วพี่น้องก็จะมีสมาชิกครับโอ้โหเข้ามาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับโอ้เยอะมากเลยครับ น่าจะมาเนี่ยประมาณเกือบ หกสิบเจ็ดสิบคนแล้วครับนู่นครับรอบบ่อ ก็วันนี้จะมา test เหยื่อดูพี่น้องว่า จะ work ไม่ work จะมาไม่มารอติดตามไปกับช่องอุ๊ชิตับ Channel นะครับ ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ครับมา test เหยื่อที่ผมหมักไปครับ เหยื่อพันปีครับพี่น้องนี่ครับ นี่ในถัง นี่ครับ นี่ครับ ผมหมักไว้เจ็ดปีครับเหยื่อนี้ก็ ส่วนผสมหลักก็ มัดควิดของเรานี้เองครับพี่น้องอ่าหลังจากที่ผมได้ไปสองบ่อ อ่าสองบ่อ หมายแตกครับพี่น้องมาดูมาที่นี้ว่า กระเป๋าตังแตกหรือหมายแตกมาดูกันพี่น้อง ติดตามชมไปอุ๊ชิตับ Channel นะครับ โอ้พี่น้องเมื่อกี้เขาวัดกันลืมๆเลยปลานิลมีแต่ไซส์บิ๊กๆเลยพี่น้อง ปลดล็อกครับพี่น้องตัวแรกมาแล้วครับนี่ครับ ตัวแรกครับนี่ครับไซส์โลครึ่งครับ โลครึ่งนี่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็ปลดล็อกแล้วครับตัวแรกเข้ามาครับ ประมาณ สายๆหน่อย โอ้ ดีครับ บ่อตกปลาน้าเกตุครับตอนนี้คนก็กำลังคึกคัก นี่ครับปลาเริ่มกินแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จากสังเกตตอนเช้าตอนนี้ก็เริ่มพากันวัดฟัดฟัดทุกมุมครับนี่ครับก็เรียนเชิญใครสนใจก็ลองมา ตกได้ครับที่นี่ครับ มีทั้งเหมาเสาร์อาทิตย์แล้วก็เหมาวันปกติวันทำการทั่วไป นี่พี่น้องปลดล็อกครับปลดล็อกนี่ ปวดดีทุลักทุเลหน่อยครับเลยไม่ได้ ตั้งกล้องถ่ายครับนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าจะได้สักกี่ตัววันนี้ นี่ครับดูครับคนโอ้ที่จอดรถก็มีครับฝั่งนู้นครับนู้นครับ ตัวที่สองครับมาแล้วครับพี่น้องครับนี่หลังจากปลดล็อกได้ครับนี่ตัวที่สองนี่ก็น่าจะประมาณโลหน่อยๆครับ นี่ครับโลสองขีดโลหนึ่งขีดนี่ครับ ใสสวยครับ นี่พี่น้อง สวยงามครับนี่ครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ครับ นี่ครับ บ่อเรียนเชิญครับใครสนใจก็มาตกได้ครับ บ่อตกปลาน้าเกตุครับนี่ครับ นี่บรรยากาศรอบบ่อ นี่พี่น้อง ก็จะมีซุ้มด้านหลังให้นั่งครับก็ที่จอดรถ สนใจก็เรียนเชิญมาเที่ยวมาชมได้ครับ มีร้านค้าอยู่ด้านในครับนะอยู่ดังประตูเข้าครับ ร้านค้าของเจ้าของบ่อครับ มีเหยื่อขายที่นี่ก็มีครับ หรือใครจะยำนำเหยื่อมาเองก็ได้ครับนี่ครับ โอเคพี่น้องลุ้นกันต่อว่าจะได้กี่ตัววันนี้ <laughs> ตัวที่สามมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตัวที่สามตัวนี้ก็น่าจะไซส์หนึ่งกิโลครับนี่ครับกิโลกรัม สวยๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ ตัวที่สามมาแล้ว นี่ครับ โอ้วันนี้ก็แดดเปรี้ยงครับ แดดเปรี้ยงแล้วก็ลมแรงด้วยครับพี่น้องนี่บรรยากาศในบ่อ นี่ก็เป็น วัดครับ รู้สึกว่าแถวนี้ก็น่าจะเป็นเมืองเก่าครับนี่ครับอยู่ด้านข้าง ด้านด้านนี้ครับ ก็เรียนเชิญครับ บ่อตกปลาน้าเกตุครับเรียนเชิญครับเข้ามาเยี่ยมชมมาตกปลามาพักผ่อนครับพาลูกพาเมียพาครอบครัวพากิ๊กพากึกมาได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับบรรยากาศที่จอดรถเยอะแยะเลยครับพี่น้อง ด้านหลังก็จะมีซุ้มนี่ครับ นี่ครับให้นั่งเล่นให้พักผ่อนหย่อนใจได้ครับเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องตัวต่อไปว่าจะได้ใสแค่ไหน นี่พี่น้องผลงานตัวที่สี่นี่ครับโลกว่าครับสวยงามครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตล้างครับ โอ้ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ บ่อตกปลาน้าเกตุครับเชิญครับเรียนเชิญครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ด้านหลังวัดโอ้โหดูเขาวัดกันบึ้มๆเลยพี่น้อง อ๋อมีแต่ไซส์ใหญ่ๆปลานิลครับนั่นนะ ปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้องตอนบ่าย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะลุ้นกันตัวที่ห้า ว่าจะไซส์ไหนครับติดตามไปกับอุ๊ชิตับ Channel นะครับ นี่ครับตัวที่ห้ามาแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับปลานิลไซส์สวยไซส์โลขึ้นครับโล up ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหมันจริงๆวันนี้ นี่ครับบ่อตกปลาน้าเกตุครับเรียนเชิญครับใครสนใจก็แวะมาได้ครับอันนี้ก็ตัวที่ห้าแล้วครับนี่ครับ ดูครับผู้คนก็กำลังแข่งขันกันอยู่ครับนี่ครับ วันนี้มาบ่อเมา สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับโอ้โห โอเคพี่น้องลุ้นกันต่อครับนี่ตัวที่ห้าเรามาดูตัวที่หกกันต่อว่าจะได้ตัวไซส์ขนาดไหน นี่ครับอันนี้ตัวที่ห้าครับตัวโลกว่า ตัวที่หกมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหดูไซส์นี้ครับโลนะจะโล ครึ่งนี่ครับโอ้โห อ้วนตึ๊บเลยตัวนี้ครับ นี่ครับดู เออ นี่ครับตัวที่หกมาแล้วพี่น้อง โอเคครับ บรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะบ่ายโมง นี่ดูบรรยากาศครับคนก็กำลังสู้กันต่อครับนี่ครับ วันนี้มาบ่อเมาสองร้อยห้าสิบนี่ครับ นี่ครับบ่อตกปลาน้าเกตุครับนี่ครับบางปูพี่น้อง ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับโอ้โหปลามีแต่ไซส์บิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยครับนี่ครับเข้ามาติดต่อมาทาง Google ก็ได้ครับนี่ครับ Google Map search เข้ามาครับเส้นทางสะดวกสบายครับถึงบ่อเป๊ะๆเลยครับ มาลุ้นตัวที่เจ็ดกันต่อว่าตัวจะใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง โอ้พี่น้องสวยงามครับนี่ดูของพี่ๆทีมงานชลบุรีครับมาแป๊บเดียวพี่น้องดู <laughs> ดูตัวนี้อ้วนมากเลยครับ ตัวแดงนี่ สองโลกว่ามั้งนี่
แต่แป๊บเดียวแต่ตอนเช้า
นี่ครับมาจากชลบุรีเลยพี่น้องสุดยอดมากครับ นี่เรามาดูตัวที่เจ็ดของผมนี่ครับโอ้โห ไซโลครับโลกว่ากว่า โลหน่อยๆครับน่าจะไม่เกินโลสองขีดโลสามขีดประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวที่เจ็ด นะพี่น้อง คนก็เริ่มทยอยกลับ แต่ผมก็จะรอเก็บตกก่อนครับพี่น้องนานๆได้โอกาส มาเที่ยวที วันนี้ก็จะ น่าจะเย็นๆหน่อยโอเคพี่น้องติดตามว่าตัวที่แปดตัวแต่ไซส์ใหญ่ขนาดไหนโอ้โหนี่แบกกลับกันไม่ไหวครับดวง <laughs> อ้วนตุ๊บเลย เออ เออ นี่ครับบรรยากาศโอเคลุยต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับสวยงามครับพี่น้องครับนี่ครับ สวยงามครับนี่ ไซส์นี้ก็น่าจะเบียดสองนี่ครับเบียดสองโลครับพี่น้อง โลห้า โลครึ่งเกินครับเกินโลครึ่งนี่ครับพี่น้อง เลยว่าจะขึ้นแล้วครับ ว่าจะเก็บกลับแล้วลองหยอดดูออกได้เฉยครับพี่น้องได้อีกตัวหนึ่งโอเคครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามให้ช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับที่พัก ก็อย่าลืมนะครับใครอยากสนใจเรื่องตกปลาแบบเหมาครับสองร้อยห้าสิบครับที่นี่ครับ จันทร์กับเสาร์เนี่ยสองร้อยเอ่อรู้สึกว่าวันเสาร์สองร้อยห้าสิบ วันอาทิตย์สองร้อยแล้วก็วันปกตินี่ร้อยหนึ่งแบบเหมาครับนี่มาเลยนะครับบ่อตกปลาน้าเกตุครับนี่ครับอยู่ที่สมุทรปราการครับบางปูครับลอง search ดูใน Google พี่น้องอ่า ดูผลงานกันก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โหทุลักทุเลมากเลยครับตกปลาวันนี้ครับนี่ครับโอ้นี่ครับ เหมาครับ นี่ สองร้อยห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เก้า นี่ครับไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนี่ครับ เอ่อไซส์โลครึ่ง เอ่อโลครึ่งถึงสองกิโลครับนี่ครับ ไซส์เบ้งๆทั้งนั้นเลยได้เก้าตัวครับอันนี้ก็มาตกสปิวโดยผมหมักสูตรของผมมาครับมาทดลองเหยื่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาท ถือว่าคุ้มสุดๆครับพี่น้องครับนี่ครับ เรียนเชิญครับใครสนใจครับ มาลองได้ครับฝีมงฝีมือมาวัดฝีมงฝีมือกันครับนี่ครับคนก็ยังตกกันอยู่ครับ อ่าก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดตะพึดตะพือให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้วัดนี้ก็สวยยังเลยก่อนที่จะจากกันไปพี่น้องดูครับ สวัสดีครับ